สวัสดีทักทายเพื่อนๆยามเช้าได้จ้า ตอนนี้โมงกว่าแล้วเนาะหนึ่งโมงกว่าแล้ว แสงแดดกำลังออกอุ่นๆจะยายทองลงมา ย่างบริหารส้มสวนแบบนี้แหละจ้ายามมื้อเช้านะจ้ะเนาะนี่ผัก ผักอันคะน้าเด้อจ้านี่ อย่าเข้าใจว่าใบยาสูบนะคะนี่คือผักคะน้าคะน้ายอดจ้านี่ มื้ออื่นยายทองก็สิตัดขายแล้วเนาะจ้ะเนาะ พรุ่งนี้ตัดคะน้ายอดนะคะแม่ค้า ทักมา โทรมาได้เลยพรุ่งนี้พร้อม มื้ออื่นคะน้าพร้อมออกเด้อจ้า ลงไปใต้พุ่นกะสิแม่นผักกาดกวางตุ้งดอกนะจ้ะอันนี้กวางตุ้งดอก ตัดพร้อมกันมื้ออื่นนะจ้ะมื้อนี้กะสิตัดด้วยจ้ะ ถึงว่าสิปีใหม่เฮาก็บ่หยุดนะจ้ะ ผู้บริโภคยังบริโภคอยู่เราไม่หยุดนะคะเรายัง ตัดผักทุกวันจ้าเพราะว่าเราบ่ได้ตัด เบิดมือเบิดเว้นเนาะจ้ะเราบ่ได้ตัดผักเบิดมือเบิดเว้น ตัดแป๊บๆแค่ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะแต่ละวัน ขออนุญาตเพื่อนๆตัดผักเก็บผักก่อนจ้า